I love music.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับบัมอีกแล้วนะครับ หนุ่มหน้ามนคนหน้าซื่อคนเดิมเลยนะครับ ในเวลา 5 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นในรายการ I Love Music ครับบัมจะมีเพลงเพราะๆเพลงดีๆ มาฝากคุณผู้ชมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงอินดี้แบบไหน เหนือใต้ออกตกอีสานกลางก็มีหมดเลยนะครับ แถมยังมีนักร้องดังยอดวิวหลักร้อยล้านวิวก็มีให้ชมนะครับ หรือว่าจะเป็นศิลปินใหม่ก็ไม่พลาดนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกช่องทางในการรับชมด้วยนะครับ ทั้งแฟนเพจ Facebook ที่กำลังชมไลฟ์อยู่ด้วย ชอบเพลงไหนรักเพลงไหน inbox มาได้เลยนะครับเราจัดให้แน่นอน เรามีช่องทางให้รับชมหลากหลายช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage บันเทิงเกินร้อยสถานีเพลงเติมความสุขทุกเวลา Mobile Application MVTV www.mvtv.co.th นะครับ วันนี้นะครับ โอ้โห วันนี้บัมมีเรื่องราวสนุกสนุกฮาฮาของคนบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะเลยนะครับ เป็นเรื่องราวของดีเจนุ้ยครับ โอ้โหดีเจนุ้ยออกมา Instagram ว่ามันมีเรื่องราวแบบ ตลกชวนฮาแล้วก็แบบแปลกๆมาฝากนะครับดีเจนุ้ยเล่าว่าอยู่ๆก็มีเสียงของหญิงสาวปริศนาโผล่ขึ้นมาเลยนะครับ ซึ่งในเสียงนั้นมีน้ำเสียงโทนเศร้า เหมือนคนจะร้องไห้ อะไรประมาณนี้เลยโอ้โหดีเจนุ้ยก็กำลังจะผวาแล้วกำลังจะหาพระเครื่องมาคุ้มครองชีวิตแล้วนะครับ อยู่ๆปรากฏว่าก็ได้ยินเสียงเสียงนั้นคือเสียงของแม่ตั๊กสิริพรนั่นเองครับ แม่ตั๊กสิริพรก็โทรมาบอกดีเจนุ้ยว่านุ้ยลูก เข้าไปกดไลค์ เข้าไปกดไลค์ TikTok แม่หน่อยลูก มันจะถึงพันแล้วแม่จะได้ไลค์แล้ว โอ้โห แม่ทำไมทำอย่างนี้ทำไมแม่เป็นคนอย่างนี้อยู่ๆก็โทรมากวนลูกอย่างนี้เนี่ยแบบลูกขวัญผวาหมดเลยนะครับยังไงก็ฝากเข้าไปกดไลค์ให้แม่ตั๊กสิริพรนะครับ แม่ตั๊กจะได้ไลฟ์สดร้องเพลงแล้วก็พบปะแฟนเพลงด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ สาระน่ารักน่ารัก แล้วก็เรื่องราวของคนบันเทิงที่บัมนำมาฝากวันนี้นะครับ วันนี้ต้องรีบหน่อยนะครับ เพราะว่าบัมมีบุคคลที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณผู้ชม โดยเฉพาะแฟนคลับของเขานะครับ ฝากติดตามในช่วงที่ 3 ได้นะครับ จะได้พบกับเขาแน่นอนครับเอาละครับพักสักครู่ไปฟังเพลงเพราะๆดีกว่าช่วงหน้าบัมมี สินค้าดีๆจากทาง MV Mall มาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยเลยนะครับ
I love music.
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมหลังจากฟังเพลงเพราะๆสนุกๆมาแล้วนะครับ แน่นอนนะครับ MV Mall ก็จะมีสินค้าผลิตภัณฑ์ดีๆ มาฝากชาว MV Mall โดยเฉพาะวันนี้นะครับเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ในรายการเราเลยนะครับครีมขมิ้นทองนางในสูตรรับฉบับชาววังนะครับตำรับโบราณ ผสมผสานด้วยเทคโนโลยีผลิตที่ทันสมัยครับผม ครีมขมิ้นทองนางในนะครับจะช่วยปรับผิวหน้าที่คล้ำจากแดด ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอ แล้วก็ช่วยลดรอยจางของผิวรอยจางสิวนะครับไม่ทำให้ผิวระคายเคืองแน่นอน ยังช่วยยับยั้งการทำงานของเม็ดสีผิวที่ไม่ปกตินะครับเป็นต้นตอของการเกิดฝ้ากระหรือว่าจะเป็นรอยตีนกานะครับเพราะว่าอนุภาพที่เล็กเนี่ยเขาซึมลงไปเลยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหแก้ไขปัญหาผิวฝ้าแบบลึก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 ลงไปเลยนะครับแน่นอนนะครับวันนี้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยบัมไม่ได้พูดมาเล่นๆนะแถมยังมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆเลยนะครับจากทาง MV Mall จัดให้โดยเฉพาะชาว MV Mall ที่เดียวเลยนะครับซื้อ4แถม1กระปุกนะครับโดยแต่ละกระปุกนะครับจะมี น้ำหนัก 40 กรัมนะครับกระปุกมูลค่า 2,290 บาทต่อกระปุก 4 กระปุก และแถมให้อีก 1 กระปุก น้ำหนัก 15 กรัมนะครับมูลค่า 1,290 บาท ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ยครับราคาไม่ธรรมดานะครับ 10,450 บาท 10,450 บาทบัมไม่ให้คุณผู้ชมต้องจ่ายราคานี้แน่นอนนะครับไม่ต้องจ่ายเลยจ่ายในราคาเพียงแค่999 บาทเท่านั้น 999 บาทเท่านั้น สนใจโทรมาที่เบอร์ 02 081 0110 02 081 0110 เบอร์ที่บาร์หน้าจอเลยนะครับถ้าฟังไม่ทันนะครับหรือ add ไลน์มาที่ @mvmall @mvmall เว็บไซต์ mvmall.tv mvmall.tv โอ้โหสินค้าโปรโมชั่นดีมากเลยนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงหน้านะครับเป็นช่วงที่ special พิเศษสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าบัมจะได้มีโอกาสสัมภาษณ์ทาง VDO CALL กับศิลปินดังน้องใหม่จากค่ายข้าวสารแลนด์นะครับน้องณัฐสุรศักดิ์แชมป์18 สมัยไม่ปลดหนี้ครับผมโอ้โห ฝากติดตามด้วยนะครับเพราะว่าน้องเขาจะมาเปิดอกคุยกับคุณผู้ชมแบบไม่มีปิดบังเลยนะครับว่าเขาจะไปมาเส้นทางนี้ยังไงเป็นมายังไงฝึกซ้อมยังไงนะครับโอเคครับพักสักครู่ไปฟังเพลงเพราะๆแล้วพบกับน้องณัฐสุรศักดิ์ในช่วงหน้าครับ
I love music.
เอาละครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ I Love Music ครับในช่วงที่ 3 ของรายการนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นไปเลยนะครับ เป็นช่วงที่ special มาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าน้องนัทนะครับน้องนัทสุรศักดิ์จากค่ายข้าวสารแลนด์นะครับจะมาให้สัมภาษณ์ผ่าน VDO CALL แบบสด ๆ เลยนะครับ และน้องนัทก็อยู่กับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับน้องนัทครับ สวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับน้องนัทตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
โอเค
VDO CALL มาจากที่ไหนครับ
ตอนนี้ผม อยู่ที่ค่ายครับค่ายข้าวสารแลนด์ครับ
อ๋อค่ายข้าวสารแลนด์ที่กรุงเทพเหรอครับ
ที่ขอนแก่นครับ
อ๋อที่ขอนแก่นโอ้ขอนแก่นเป็นคนขอนแก่นตัวนี่น้องนัท
ผมเป็นคนจังหวัดอุทัยธานีครับ
อ๋ออุทัยเอ้าอุทัยคือเว้าลาวได้สะ
พอดีว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยครับผมเป็นคนอีสานก็เลยพูดได้ครับ
<laughs> ทำไมพูดลาวได้ครับผม อ๋อ อ๋อคุณพ่อคุณแม่เป็นคนอีสาน พื้นเพอยู่ที่ภาคอีสานใช่ไหมครับแล้วก็ย้ายไปที่
แม่นครับ
อุทัยอ๋อ
ครับผม
ครับผมแล้วตอนนี้ก็ยังอยู่อาศัยอยู่ที่จังหวัดอุทัยใช่ไหมครับยกเว้นว่ามีงานมีอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วจุดเริ่มต้นของน้องนัทเนี่ยเป็นมายังไงครับผม
ใช่ครับ
แต่ว่าจุดเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแบบอยากร้องเพลงอะครับ
ก็ ครับก็เริ่มต้นก็คือจากเริ่มจากการชอบร้องเพลงนะครับแล้วก็ได้หาเวทีประกวดต่างๆครับตอนแรกก็เป็นประกวดในโรงเรียนครับผมประกวดศิลปหัตถกรรมแล้วก็พอจบมปลายปุ๊บก็มาเริ่มประกวดตามเวทีงานวัดอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ตอนหลังมานี้ก็มาประกวดในรายการทีวีครับผมก็ประกวดมาประมาณ3รายการครับแล้วก็มาประสบความสำเร็จกับรายการไมค์หมดหนี้และน้องนำโชคครับ
อ่าครับผม โอ้ อ๋อ สามรายการ โอ้ สามรายการเลยได้ข่าวนะครับได้ข่าวว่าน้องนัทนี่เป็นแชมป์ด้วยนะครับ เป็นแชมป์กี่สมัยรายการอะไรครับน้องนัทแนะนำมาเลย
อ๋อเป็นแชมป์18สมัยครับในรายการไมค์หมดหนี้นักร้องนำโชคครับ
นักร้องนำโชคโอ้โห แล้วอยากทราบเหมือนกันนะครับแนวเพลงของน้องนัทนี่มีศิลปินท่านใดที่ว่าเป็นแบบอย่างอ่า
สำหรับแนวเพลงที่ผมชอบนะครับก็ชอบสไตล์ลูกทุ่งอีสานก็ในเพลงที่ชอบก็มีพี่มนต์แคนนะครับพี่ไผ่พงศธรพี่เบิ้ลปทุมราชอะไรเงี้ยแล้วก็สำหรับศิลปินต้นแบบที่ชอบในการร้องเพลงก็คือพี่มนต์แคนครับ
อ๋อพี่มนต์แคนนั่นเองนะครับผม อยากทราบว่าเพลงอะไรที่ร้องตอนประกวดครับน้องนัทแล้วแบบเป็นเพลงที่ชอบมากที่สุดเลย
เพลงที่ชอบที่ร้องในการประกวดน่าจะเป็นเพลงแรกที่ร้องครับเพลงคำสอนของพ่อของพี่เบิ้ลปทุมราชอาสยามครับ
โอ้โหขนลุกเหมือนกันนะ ขนลุกมากเลยเพราะว่าพี่บัมนี่ก็ยังไม่ได้พูดตามตรงเลยนะพี่บัมยังไม่ได้ไปดูย้อนดูเลยแนวเพลงนี่ค่อนข้างน่าสนใจนะแล้วน้องนัทนี่เห็นเก่งๆอย่างนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
ปีนี้อายุ 23 ปีครับ
23 ปี เอาจริงดิ
ครับจริงครับ
23 โอ้โห23มีบัมยังทำอะไรอยู่เลยครับตอนนั้นยังไม่รู้เรื่องเลย ความสามารถเยอะตั้งแต่อายุยังน้อยแล้วแล้วร้องเพลงมาตั้งแต่กี่ปีตั้งแต่อายุกี่ขวบครับ
ตั้งแต่จำความได้ก็ชอบร้องเพลงนะครับเพราะว่าคุณพ่อผมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบร้องเพลงให้ผมฟังเนี่ยครับแล้วก็เลยซึมซับจากคุณพ่อมาก็เลยรู้สึกว่าชอบตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
อืม โอ้เก่งมากเก่งมากเก่งมากเลยเพราะว่า หลายคนเนาะมีความฝันมีความสามารถแต่ก็ทิ้งความฝันไปตั้งแต่ตอนเป็นเด็กฝันว่าอยากเป็นนักร้องอยากเป็นดารานะแต่ว่าไม่พยายาม นี่เป็นแบบอย่างที่ดีมากเลยนะเพราะว่าน้องนัทนี่ความฝันตั้งแต่ยังเด็กเลยจนถึงอายุ23ปีอะนานพอสมควรนะน้องนัทแล้วก็ตอนนี้ประสบความสำเร็จแล้วนี่ครับได้ข่าวว่ามีเพลงปล่อยออกมาแล้วเป็นเพลงอะไรครับน้องนัท
ชื่อเพลงว่าขออนุญาตฮู้สึกครับ
อ๋อ ขออนุญาตฮู้ซึกหรือว่าขออนุญาตรู้สึกนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอยากรู้เหลือเกินว่าใครเป็นคนแต่งให้น้องนัทครับผม
คำร้องทำนองนี้เป็นอาจารย์ข้าวหอมมะลิครับ
อาจารย์ข้าวหอมมะลินะครับแล้วใครเป็นคนทำ
ใช่ครับ
MV แบบออกมาได้ดีมากเลย MV ซึ้งมากเลยนี่เผลอน้ำตาเล็ด
MV นี่จะเป็น ทีมของน้ำเพชรสตูดิโอครับ
อ๋อครับผมนี่แล้ว MV นี้ปล่อยมาได้ไม่นานเลยแล้วแบบยอดวิวสูงมากเลยนะครับน้องนัทสามารถรับชมได้ทางช่องเลยใช่ไหมช่องของข้าวสารแลนด์หรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมสามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube ข้าวสารแลนด์ครับ
อ๋ออันนี้คือหลายคนเนาะอยากรู้เหมือนกันนะว่าน้องนัทนี่นอกจาก ร้องเพลงล่าสุดแล้วเนี่ยมีผลงานอะไรอีก
ก็จะมีผลงานเพลงที่ร้อง cover ไว้นะทั้งในช่องของค่ายแล้วก็ช่องของตัวเองครับ
อืมอันนี้อยากรู้เหมือนกัน พี่บัมนี่ก็อยากรู้เหมือนกันกับคุณผู้ชมนะครับอย่างหนึ่งเลยนั่นก็คือน้องนัทนี่เห็นเปิดดูมาแล้ว MV เพลงเนี่ยล่าสุดเลยแบบชอบแนวซึ้งๆใช่ไหมอยากรู้เสียงว่าจะเพราะแค่ไหนร้องให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับผมได้ครับ
จัดเลย
อะไรใช่ไหมครับ
เอาเลยเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอาเพลงล่าสุดเลย
ครับ ขอ อนุญาตผู้เสือ ย้อนใจยังปึกแป้นปีขากลาย อายยังบ่อาจลืมเจ้าได้ง่ายๆขอเวลาให้อายจากคราวสิบ่ไปรบกวนเจ้า ดอก สิอยู่แต่ในเขตทำใจแฟนเก่า สิบ่ไปยากใจเจ้าสิเจ็บสิเหงา ก็สร้างหัวอาย ประมาณนี้ครับ
โอ้โห พูดตามตรงเลยนะน้องนัทพูดตามตรงเลยนี่จากใจเลย
ครับ
เสียงเพราะมาก ขนลุกเลย
ขอบพระคุณครับ
คุณผู้ชมขนลุกจริงๆเลยเสียงน้องเพราะมากเลย นี่ไม่น่าเชื่อนะครับว่าจะเป็นเสียงสดโดยที่ไม่มีการแต่ง sound การใส่ sound เข้าไปเลยไม่มีดนตรีอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆแล้วเวลาร้องในห้องอัดนี่น้องนัทมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมครับ
ก็จะมีช่วงแรกๆครับที่ร้องไปแล้วเสียงมันยังไม่มาอะไรเงี้ยครับก็มีอุปสรรคพอสมควรในช่วงแรกแต่ว่าพอร้องไปเรื่อยๆก็เริ่มเข้าที่ครับแล้วเราใช้เวลาในห้องอัดเนี่ยต้อง5 ชั่วโมงครับกว่าเสียงจะมานี่ประมาณ 2 ชั่วโมงคือต้องวอร์มเสียงก่อนเสร็จนี่คือ5
โอ้ ห้า
ชั่วโมงครับ
เนี่ยโอ้โห5 ชั่วโมงแล้ววอร์มไปแล้ว2 ชั่วโมง พยายามมากเลย แล้วแบบใช้เวลานานไหมใครคุมร้องครับผมใครเป็นคนคุมอยู่เบื้องหลัง
คุมร้องนี่จะเป็นอาจารย์เต้ยครับผมไปร้องที่ไปอัดเสียงที่ห้องอัดสบายใจครับ
ห้องอัดสบายใจนะครับคุณผู้ชมทางบ้านถ้าสนใจหรือว่ามีศิลปินเนาะก็แนะนำไปที่นี่ได้เลยนะครับผมแล้วน้องนัทเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งคนนะที่มีความพยายามมากก่อนจะร้องก็ต้องซ้อมแบบโอ้โหจนเอามันเอาให้ได้เนาะให้แน่นอนแบบคีย์ไม่มีเพี้ยนอ่ะนี่ยอมรับเลยหัวใจนักสู้จริงๆนะครับแล้วปกติเลยนะนี่หลายคนนะมีหลังไมค์มาว่าอยากทราบว่าน้องนัทเรียนที่ไหนครับตอนนี้เลย
ขอบพระคุณ ปัจจุบันนะครับผมกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยเจ้าพระยาจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เป็นเฟรชชี่เลยใช่ไหมครับน้องนัท
ตอนนี้ผมอยู่ปี 4แล้วครับ
โอ้ปี 4แล้ว
จะจบแล้วครับ
ถ่ายพลาดอีกแล้วจะจบแล้วแล้วร้องเพลงไปด้วยออกรายการไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วยอยากทราบเลยนะครับว่าอยู่คณะไหนครับ
อ๋อ เรียนอยู่คณะบริหารและการจัดการครับสาขาบัญชีครับ
บริหารและการจัดการบัญชีด้วยไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมเพราะว่านอกจาก
ครับ
จะเรียนคณะบริหารและการจัดการบัญชีแล้วต้องบริหารและจัดการเวลาได้อย่างเหมาะสมจริงๆนะครับไม่ว่าจะไปเรียนไปทำงานแล้วได้ข่าวว่าโอ้โหงานเยอะมากจ็อบเยอะมากแม่ยกแฟนคลับนี่แบบตึมเลยนะเนี่ย แล้วเป็นมาไปมายังไงน้องนัทเนี่ย ไปมีค่ายก่อนหน้าที่เป็นค่ายข้าวสารแลนด์เนี่ยได้อยู่ค่ายไหนบ้างครับ
ก่อนที่จะอยู่ค่ายข้าวสารแลนด์ไม่ได้อยู่ค่ายไหนเลยครับก็เป็นเด็กธรรมดาที่ชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบอัดคลิปลง อัดคลิปเล่นกีตาร์ลง YouTube อะไรเงี้ยลงเฟซแล้วก็เริ่มหาเวทีประกวดที่ได้มาเป็นศิลปินที่ข้าวสารแลนด์ก็มีรุ่นพี่มีพี่คนนึงครับเขาแนะนำมาให้มารู้จักกับอาจารย์กฤษฎากรอัตตาแสงครับช่วงแรกก็ได้เข้ามาทำเพลง cover อย่างที่บอกครับผมทำเพลง cover แล้วหลังๆก็เลยอาจารย์น่าจะโอเคแล้วเงี้ยก็เลยให้ผมมาเซ็นสัญญาเป็นศิลปินครับ
อ๋อ พูดง่ายๆเลยเนาะไม่มีใครผลักดันทั้งสิ้นมีแค่ตัวน้องนัทคนเดียวนะครับที่ผลักดันตัวเองให้มาพบเจอกับความสำเร็จนะครับและความพยายามอย่างนี้ก็มาตอบแทนน้องนัทนั่นเองนะครับแล้วสัญญาตัวนี้นะครับน้องนัทจะอยู่กับค่ายข้าวสารแลนด์ผลิต ผลงานเพลงออกมากี่ปีครับผม
อ่า3 ปีครับ
3 ปีโอ้แต่ว่า3 ปีนี้ก็น่าจะมีผลงานเพลงเยอะแยะมากมายหลังจากที่ปล่อยเพลงแรกออกไปก็400,000 กว่าวิวแล้วนะยังไงก็อนาคตน่าจะ100 ล้านวิวแน่ๆเลยฟังจากสำเนียงแล้วนะครับผม
ขอบพระคุณ
แล้วMV ล่าสุดนี่ มีให้ฟังนี่เรารู้สึกว่ายังไงบ้างกับ MV ล่าสุดที่ออกมารู้สึกพอใจบ้างไหมรู้สึกแบบโอเคไหมกับผลตอบรับแล้วคิดว่าอนาคตเนี่ยจะออก MV ใหม่มาเร็วๆหรือเปล่าครับ
ครับผมสำหรับความพอใจก็พอใจนะครับแต่ว่าเรื่องของการเล่น MV เนี่ยผมเพิ่งเคยเล่น MV ครั้งแรกเลย <laughs> ก็มีแบบช่วงแรกๆก็ รับทุเลบ้างเพราะเราไม่ได้เก่งเรื่องการแสดงอะไรเงี้ยเราก็พอลองได้แต่การแสดงมันก็ต้องฝึกแต่ว่าถือว่าผมก็ทำอย่างเต็มที่สุดความสามารถก็จนออกมาเพลงนี้ก็รู้สึกว่าพอใจนะครับพอใจ
อ๋อครับ
แล้วก็สำหรับเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรเนี่ยต้องรอลุ้นว่าจะเป็นแนวไหนอะไรเงี้ย
อ๋อถ้างั้นอยากขอให้น้องนัทนี่ได้ฝากผลงานเพลงกับคุณผู้ชมนะครับว่าจะได้ติดตามช่องทางไหนบ้างติดตามเพลงแบบว่าอัปเดตข่าวคราวของน้องนัทว่าจะมีเพลงตรงไหนบ้างฝากได้เลยนะครับ
ครับผมก็อยากจะฝากแฟนๆเพลงนะครับผมอย่าลืมติดตามเพลงนี้นะครับได้ที่ช่อง YouTube ข้าวสารแลนด์นะครับเพลงขออนุญาตรู้สึกนะครับซึ่งเป็นซิงเกิลแรกของผมและผมตั้งใจมากๆยินดีนำเสนออยากให้ทุกคนได้รับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่วยผมปั่นวิวด้วยนะครับแล้วก็สามารถติดตาม ช่องทางของนัทได้นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ครับณัฐสุรศักดิ์แฟนเพจณัฐสุรศักดิ์ข้าวสารแลนด์ TikTok ณัฐสุรศักดิ์แล้วก็ช่อง YouTube ณัฐสุรศักดิ์ Official ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
อ๋อตาม Facebook เลยนะครับหรือว่าจะเป็นช่อง YouTube ก็ได้นะครับแล้วก็โอเคเลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานเพลงของน้องนัทด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องอย่างที่กล่าวมาแล้วก็ ถ้ามีอะไรอัปเดตน้องนัทนะครับเราจะติดตามติดต่อน้องนัทไปเลยนะครับเพื่อที่จะได้ให้ทุกคนได้รู้จักผลงานของน้องนัทถ้ายังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องนัทด้วยนะครับขอบคุณมากครับน้องนัทครับ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับโอ้โห น้องนัทนี่หนุ่มใหม่หนุ่มนักร้องใหม่ไฟแรงนะครับถ้ายังไงก็ฝากติดตามน้องนัทด้วยแล้วก็ช่วงนี้บัมก็มีเพลงเพราะๆมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับกับ MV สนุกๆนะครับพักสักครู่ไปฟังเพลงเพราะๆกันดีกว่านะครับ
I love music.
เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ I Love Music เป็นไงบ้างครับ หลังจากฟังเพลงเพราะๆมาแล้วได้สัมภาษณ์ศิลปินคนดังนะครับ ศิลปินหน้าใหม่จากค่ายข้าวสารแลนด์น้องณัฐสุรศักดิ์นะครับกับ เพลงผลงานเพลงขออนุญาตฮู้สึกนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับ ถ้าใครอยากช่วยผลักดันน้องณัฐนะครับ หรือว่าอยากไปติดตามผลงานน้องณัฐก็ติดตามได้ในช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook น้องณัฐเลยนะครับณัฐสุรศักดิ์นะครับจะมีผลงานเพลงแล้วก็เรื่องราวอะไรต่างๆ ของน้องณัฐมาอัปเดตเสมอนะครับไงฝากด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีทุกช่องทางในการรับชมด้วยนะครับทั้งแฟนเพจ Facebook ที่กำลังชมไลฟ์อยู่ด้วยนะครับ ชอบเพลงไหนรักเพลงไหน inbox ขอเพลงมาได้เลยนะครับ เรามีค่ายเพลงมากมายเลย แล้วก็มีเพลงหลากหลายแนวเพลงนะครับไม่ว่าจะเป็นศิลปินจากค่ายเหนืออีสานกลางใต้นะครับ เรามีหมดเลยแถมมีศิลปินหน้าใหม่ คอยอัปเดตเพลงเพราะๆสนุกๆแล้ว MV ให้ฟังไม่มีเบื่อทั้งวันเลยนะครับผม แถมยังมีสินค้าดีๆ จากทาง MV Mall มาฝากนะครับ MV Mall คัดสรรสิ่งดีๆ เพื่อวันดีๆของคุณนะครับ ยังไงก็ขอให้คุณผู้ชมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ช่วงนี้โควิดกำลังระบาดสวมแมสล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะครับ แล้วพบกับบัมในวันถัดไปได้นะครับผม
I love music.